ลูกท้องผูกปวดท้องเรื้อรังทานได้น้อยน้ำหนักตกเกณฑ์ทำยังไงดีคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะหมอแป๋มนะคะเป็นกุมารแพทย์ค่ะวันนี้หมอจะมาพูดถึงปัญหาที่คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนนะคะอาจจะกำลังพบเจออยู่นั่นก็คือปัญหาลูกท้องผูกค่ะเด็กๆท้องผูกเนี่ยอาจจะมาได้ด้วยหลากหลายอาการเลยนะคะอาการที่เราพบบ่อยเลยก็คืออึแข็งอึก้อนใหญ่บางคนอึมีเลือดปนหรือว่ามีอุจจาระเล็ดอันนี้ก็เกิดจากท้องผูกได้ค่ะแต่ปัญหาที่เราคาดไม่ถึงก็คือเรื่องปวดท้องเรื้อรังหรือว่าทานข้าวได้น้อยอันนี้ก็เกิดจากท้องผูกได้เช่นกันนะคะเพราะว่าอึเนี่ยค้างอยู่ในลำไส้ทำให้ลำไส้เนี่ยพยายามจะบิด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 ทำให้ปวดท้องเรื้อรังแล้วก็กินได้น้อยแล้วก็ส่งผลทำให้น้ำหนักตกเกณฑ์ตามมาค่ะก็จะเห็นว่าท้องผูกเนี่ยส่งผลกระทบค่อนข้างมากในเด็กเลยนะคะทีนี้เราจะแก้ปัญหาท้องผูกกันยังไงเราก็ต้องมารู้สาเหตุของปัญหากันก่อนค่ะสาเหตุของปัญหาท้องผูกนะคะเกิดจาก2สาเหตุใหญ่ๆนะคะหนึ่งเลยก็คือสาเหตุจากทางกายค่ะบางคนเนี่ยเกิดมามีลำไส้ที่ผิดปกติหรือมีฮอร์โมนที่ผิดปกติค่ะสาเหตุนี้เนี่ยยังไงอาจจะต้องพบแพทย์เพื่อทำการแก้ไขปัญหาเนาะสาเหตุต่อมาค่ะเป็นสาเหตุที่พบบ่อย 90% ของเด็กท้องผูกเกิดจากสาเหตุนี้นั่นก็คือพฤติกรรมค่ะไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการขับถ่ายพฤติกรรมการรับประทานอาหารนะคะทีนี้หมอจะมาเริ่มจากพฤติกรรมการขับถ่ายที่ทำให้เกิดท้องผูกนั่นก็คืออั้นอึค่ะทำให้อึแข็งเวลาอึแข็งแล้วบาดก้นเนี่ยก็จะเกิดเป็นประสบการณ์ไม่ดีในการขับถ่ายก็เลยทำให้เขาอั้นอึอั้นอึต่อไปเรื่อยๆแล้วก็มีการท้องผูกค่ะหรือว่าบางคนเนี่ยค่ะติดเล่นมากเกินไปก็เลยอั้นอึทำให้เกิดท้องผูกเนาะหรือเด็กๆมีการเปลี่ยนสถานที่เช่นเพิ่งเริ่มไปโรงเรียนจะไม่ชินกับห้องน้ำโรงเรียนก็จะทำให้เกิดการอั้นอึขึ้นมาได้ค่ะปัญหาพฤติกรรมที่2ก็คือกินอาหารที่มีกากใยไม่เพียงพอนะคะเด็กๆส่วนใหญ่ค่ะจะไม่ค่อยชอบทานผักอยู่แล้วเนาะการเปลี่ยนจากการดื่มนมมาทานข้าวเนี่ยก็เป็นเรื่องยากทำให้บางคนเนี่ยทานข้าวน้อยทานผักน้อยทำให้กากใยในลำไส้เนี่ยไม่เพียงพอส่งผลให้อุจจาระแข็งค่ะอันนี้ก็แก้ได้นะคะโดยที่ปรับพฤติกรรมการรับประทานนะคะให้เด็กๆเนี่ยมาทานผักผลไม้เยอะขึ้นทานข้าวให้มากขึ้นอาจจะต้องมีการปรับลดนมแล้วก็ตั้งเวลาอาหารให้เป็นเวลาค่ะการปรับพฤติกรรมเด็กเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนาะหมอแนะนำว่าอาจจะเริ่มจากผักที่ทานง่ายมีรสชาติที่ดีไม่มีกลิ่นฉุนเช่นแครอทฟักทองถ้าทำแล้วเด็กๆก็ยังไม่ทานทำยังไงดีคะอาจจะเลือกใช้ตัวช่วยเช่นผงไฟเบอร์สำหรับเด็กหนึ่งเลยก็อาจจะต้องเลือกเป็นไฟเบอร์ที่ละลายน้ำเนาะเพราะไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดการอุดตันในลำไส้ได้ค่ะ2จะต้องเป็นไฟเบอร์ที่มีแหล่งผลิตที่น่าเชื่อถือมีอย.นะคะแล้วก็ปราศจากสารก่อภูมิแพ้สุดท้ายเลยค่ะก็จะต้องเลือกชนิดที่ทานง่ายเนาะถ้าเป็นไฟเบอร์ที่มันละลายน้ำง่ายจนแทบไม่มีสีไม่มีกลิ่นเลยก็จะทำให้ผสมน้ำได้ง่ายแล้วก็ส่งผลให้แก้ปัญหาท้องผูกได้ดียิ่งขึ้นค่ะ